ก็สวัสดีนะครับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปนะครับ พอดีมื้อนี้จะไปเอาเป็ดอีกนะครับ นี่ก็จะเดือนเมษาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็ดที่เลี้ยงไว้นะครับ พอดีมันขายหมดแล้วนะครับ ก็เลยสิไปขอแบ่งนะครับ กับไอ้ ทีมงานนะครับ มานะครับ ประมาณจักร้อยตัวนะครับ ก็เลยว่าจะไปเอาเป็ดแล้วก็ไปจับมานะครับ เป็ดเฮาก็เป็นเป็ดบาบารี่ที่เคยเอามาเห็นนั่นแหละครับ แต่ว่าก็ช่วงเทศกาลเนาะ พอดีถ้าบ่มีเป็ดขายเพิ่นก็จะสั่ง ลูกค้าก็จะสั่งมาเฮาก็เลยต้องมีเป็ดมาไว้นะครับ แล้วก็มาถอนขนขายนะครับก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ เตรียม กรงที่จะไปจับเป็ดนะครับ แล้วก็ เตรียมรถนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ค่อยติดตามกันว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ เต้ข้างล่างจากกล่องเต้
ข้างล่างสี่ครับ
สี่พออยู่บ่
พอครับเก้ากล่อง
ร้อยหนึ่ง เก้ากล่อง ก็ กำลังเอาขึ้นรถนะครับกำลังจะเตรียมตัวไปจับ ก็บ่น่าสิจับโดนนะครับ ร้อยตัว เพราะว่ามันเวลาเราไปจับมันก็อยู่ในคอกเนาะเราก็เอากรง รัดๆไว้นะครับ อ่า จั่งใดจั่งไปติดตามกันว่า ใช้เวลาจับโดนบ่โดนจั่งใดนะครับ เป็ดจะงามบ่งามนะครับ ก็จั่งไปเบิ่งกัน อันนี้เต้ยเปิดน้ำไว้แม่นบ่นี่
ครับ
ไปกับไผไปกับการ์ตูนบ่นี่
แม่น
โอ เค รถเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วเบิดแล้วล่ะ ครับ
อันข้างล่างหมดแล้ว
จับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้ทั้งเบิดแปดสิบตัวครับ อืมอืมเห็นลูกเห็นเห็น ถอยถอยถอย กะขนเป็ดขึ้นรถเรียบร้อยครับ ทั้งเบิดเก้าถาดครับ กะไปเบิ่งตอนปล่อยเข้าคอกเราครับบัดนี้
กับเป็ด บาบารี่นะครับนี่ซุ้มนี่อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็จะเต็มกล้องเลย
ป้าแม่อยากรู้อะไรอ่ะ
นี่เขาก็จับออกนะครับ พอดีมีลูกค้าสั่ง อีกส่วนหนึ่งนะครับเขาก็จะเอาไปส่งเลย
สี่สิบตัว
สี่สิบพอดี
แม่นอยู่หั้นก็สี่สิบ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้สิสองสิบสองตัว
ครับเดี๋ยว
เจ้าเบิดค่อยเอากลับมา
อ่า แมนเดี๋ยวจังเอากลับมาไปแล้วกลับไปแวะเอาตาสั่งแล้วก็สั่งกิโล โอเคปิดเลย ครับ
เออเออไปไปไป
ไปทั้งรถนี่ก็จะไปส่งนะครับ ที่นี่ก็จะพามาเบิ่งซุ้มข้างในนะครับ เต้ยรู้จักอยู่เนาะ มองไอ้บ้านนี่ กะเรียบร้อยครับ เหลืออยู่นี่นะครับ หลังจาก ไปเอามาแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ เหลืออยู่บ่หลายนะครับ ที่มาปล่อยไว้นี่นะครับ กับเบ็ดเสร็จรวมกับของเจ้าของนิดนึงที่ยังบ่ใหญ่ก็มีอยู่ประมาณจักสิบตัวนะครับก็จะอยู่ประมาณห้าสิบตัวนะครับ ส่วนอยู่ทั้งรถก็ ที่จะเอาไปส่งกับประมาณสี่สิบตัวนะครับ ก็จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเฮาสิพาไปเอาอีหยังอีกนะครับ ส่วนมื้อนี้คลิปที่ไปจับเป็ดบาบารี่แล้วก็ไปส่งก็มีแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ